อ้าวไปไหน มาเร็ววิ่ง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 มาแล้วครับระวังระวังระวังอ่ะกินแล้วก็เข้ากรง นี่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  กินกล้วยครับแก้ท้องเสียให้กระเป๋ากินก่อน กินแล้วเข้ากรง กินแล้วเข้ากรงแล้วครับสังเกตหน้ากระเป๋านะครับ หน้ากระเป๋าเป็นอะไรเอ่ย หน้าด่างๆนะครับ เป๋าเป๋าเป๋ามานี่มา นี่ ผมมาร์กไว้นะครับช่วงเขาเสียอย่างนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับผมก็เลยว่าจะเลี้ยงเขาไว้ตลอด ช่วงเขาเสีย ผมก็ไปฝังไว้อยู่นู่นแล้วก็เอา ขี้เถ้าไอ้ เขาเรียกอะไร ขี้ขึ้นหม้อนะครับบ้านผมก็ขี้ขึ้นหม้อหมายหน้าไว้นะครับที่เป็นด่างๆ เกิดมาก็ตัวเล็กๆอย่างที่อยู่ในคลิปนะครับผม ก็ต้องเลี้ยงเขาไว้เพราะเราสัญญาเขาว่าจะเกิดมาเป็นตัวผู้ตัวเมียก็จะเลี้ยงไว้นะ ก็ดันเกิดมาแล้วเป็นหน้าเขา มีรอยมาร์กไว้อย่างดีมันก็ต้องเลี้ยงไว้ครับ นะครับตอบข้อสงสัยแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
Okay. Yeah.